ถ้ารถมันติดนะก็แวะมาพักกินข้าวเย็นกันซะเลย ครัวเพื่อคุณข้าวต้มโต้รุ่งพุทธบูชา นี่เป็นร้านข้าวและร้านกับข้าวตามสั่งรสชาติดี เมนูเด็ดจัดว่าเพียบ บรรยากาศร้านก็จะเป็นแนวบ้านๆสไตล์คนกันเอง ราคาเข้าถึงได้ หรือใครที่เป็นสายข้าวต้มรอบดึก ร้านนี้ก็ตอบโจทย์ เพราะเปิดตั้งแต่4โมงเย็นยิ่งยาวไปถึงตีสองกันไปเลย เมนูเด็ดที่ใครก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องลอง ก็คือ หมูกรอบทอดน้ำปลา หมูกรอบกรอบราดด้วยซอสน้ำปลาที่ออกรสหวาน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจนจานเดียวอาจไม่พอ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ห่อหมกรสเข้มข้นอัดแน่นมาด้วยกุ้งหมึกแน่น ๆ ที่จัดมาให้ในลูกมะพร้าวหอมหวานมัน นอกจากนี้ยังมีเมนูอร่อยอีกเพียบทั้งเมี่ยงหมูกรอบ ปลากระพงนึ่งมะนาว ต้มยำปลาคลังน้ำใสก็บอกได้เลยว่า ห้ามพลาด แนะนำเลย ใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน